แมลงสาบแมลงยอดฮิตที่พูดถึงใครๆก็ขยะแขยงกันและมักจะออกมารบกวนตามที่อยู่อาศัยชาวเน็ตจึงได้มีการแชร์ถึงวิธีการไล่แมลงสาบด้วยผงบอแรกที่เคยได้ยินกันเชื่อว่าจะสามารถไล่แมลงสาบไม่ให้มารบกวนได้อีกเรื่องนี้จะเชื่อได้หรือว่าผงบอแรกที่ใส่อาหารเนี่ยนะผู้เชี่ยวชาญว่ายังไงบ้างครับกับเรื่องนี้เฟกหรือว่า fact
ถ้าในเชิงของของการควบคุม แมลงสาบเนี่ยค่ะ เขาเขาไม่ใช้ผงบอแรกซ์เลยนะคะพวกบริษัทที่คุณไปจ้างฉีดยาพ่นเนี่ยค่ะ นะคะเขาจะไม่ใช้ผงบอแรกซ์เขาจะใช้กรดบอริก
กรดบอริกแตกต่างจากผงบอแรกใช่ไหมครับ
ผงบอแรกซ์เนี่ย มันมันอยู่ในอาหารใช่ไหมเราใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร แต่ว่า boric acid หรือกรดบอริกเนี่ยค่ะเป็นเกี่ยวกับสารฆ่าแมลงใช้กันมานานแล้วค่ะ แล้วก็ความแตกต่างของสองตัวเนี่ยมัน ทางเคมีเนี่ยนะคะชัดเจนบอริกเนี่ยเป็นสารตั้งต้นค่ะพอผ่านกระบวนการทางเคมีนะคะ เอาไปสร้างเป็นเกลือบอเรตก็บอเรตเนี่ยก็คือก็คือผงบอแรกซ์เนี่ยค่ะได้ค่ะแล้วโมเลกุลของบอแรกซ์เนี่ยมันก็จะใหญ่กว่านะคะ
สารกำจัดแมลงที่สามารถหาได้โดยง่าย
คุณใช้แค่สบู่หรือผงซักฟอกนะคะพอมันเป็นของเหลวนะคะฉีดพ่นไปแมลงมันก็ตายอยู่แล้วเพราะว่าพวกนี้เนี่ย มันสบู่เนี่ยมันมีฤทธิ์ในการที่จะชะล้างสารพวกแว็กซ์พวกไขมัน นะคะซึ่งมันเคลือบอยู่บนลำตัวของแมลงอะค่ะมันก็จะทำให้ชั้นเนี่ยหลุดออกไป นะคะเพราะฉะนั้นน้ำหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยสามารถเข้าไปในตัวแมลงได้ได้มากขึ้น นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันไปอยู่บริเวณเขาเรียกรูเปิดของเอ่อท่อลมของแมลงนะคะมันก็จะทำให้ ไอ้ช่องเปิดท่อลมเนี่ยค่ะเสียเสียสภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่สิ่งอื่นๆหรือว่าน้ำเนี่ยเข้าไปแมลงก็ตายตายด้วยด้วยตัวสบู่นั่นเองอยู่แล้วนะคะ
สรุปแล้วว่า
เพราะฉะนั้นจากคำถามที่ถามว่าการใช้ผงบอแรกซ์ในการฆ่าแมลงสาบ ได้จริงหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเฟกค่ะ
Fake.
Oh no.